อ่าสวัสดีครับกลับมาแล้วครับผมเป็ดปักกิ่ง เอ็ม เค ครับวันนี้จะมาเล่นเกม Grandma ครับยายของคุณเองนะครับผม
โอเคฮะโอเคฮะ
ววันนี้ผมเป็นพิธีกรเองครับส่วนตากล้องเป็นคุณวินครับ
ครับวินเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
ใช่ครับวันนี้เลยพูดเปิดแทนมาเริ่มที่ chapter แรกกันนะครับนี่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 
โอ้โหครับครับครับเฮ้ยทำไมห้องมันแบบนี้ห้องมันดูโกโลโกโซจังวะ
ไอ้ขี้คุกไง ขี้คุกไง
แบบเดี๋ยวจะมีเตียงให้นอนเลย
เอ้าขี้คุกก็อยู่อย่างนี้แหละ
ตูดเป็ดหน้าตีจังขอสักเพี้ย
ไม่เอาเป็ดปักกิ่งเป็ดหัน
เป็ดเหลืองเปล่าเป็ดห่วงยางลอยน้ำ
ฮะแต่แต่แต่พันนี้จมน้ำนะ
ขนเปียก
ตูดเปียก
ตูดเป็ดอะไรวะ
อยากกินตูดไก่ย่างเลย
เอ้า
อ่าเกมนี้มี jump scare และราวน้อยก็กับมีเสียงดังๆ and nightmare ไหนแม่
ไหนแม่
แม่อยู่ไหน
แวมาม
คุณยายของคุณรักคุณเสมอ
เชื่อครับเชื่อเชื่อ
ทิ้งมรดกให้ให้ไปทำฟาร์ม
<laughs> หลีกหนีความวุ่นวายในเมืองกลับไปสู่ฟาร์ม
Come to grandma โอ้เปิดมาก็เล่นกูแล้ว
เว้ย
ไหนแม่แม่อยู่ไหน
ฮึบปุ๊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 บ
เทียนหนึ่งอัน Grandma was here
ยาอยู่นี่เอ้ยเคยอยู่นี่เหรอ
นะผม กินหญ้า
อยู่ไหนวะ นี่ไอ้ตรงนี้เรามีตู้ไฟอุ้ยเตะได้ด้วย
แต่ได้อะไร
ไม่รู้อ่ะเตะ
ตะเกียบป่ะหลอดดูดน้ำ
ไม่รู้อ่ะเคเบิลไทเปล่า
ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเดินไปเลย
อะไรเขียวๆนี่คืออะไรลาเฮ้ยเมลเนื้อ
อะไร
ซื้อซื้อซื้อเห็นบนพื้น
เนื้อเหี้ยอะไรขี้
<laughs>
ขี้แตก
อืมมีบันได
เอ้ยเป็นตากล้องรอบนี้ต้องนำดิใช่ไหม
เฮ้ยมีเลือดด้วยมีเลือดมีเลือดมีเมนได้เดี๋ยวผมนำเองในฐานะที่ผมเป็นตากล้องคนเก่งผมไม่ขี้ป๊อตเหมือนคนที่แล้วหรอกคอยดูเดี๋ยวผมเอาหน้าชนผีเลยแต่ผมหลับตานะ
ไม่ นั่นไง
อุ๊ย
ไม่ถือเทียนเหรอ
มันแสบตาอืมสวยสวยสวยเฮ้อเออเออ
โอ้ รูปภาพเอา อะไร
ผมไม่ได้ทำอะไรนะผมเดินผ่านเฉยๆโอเคครับกุญแจมีไหมมีลูกอื่นอีกไหม
กุญแจ
A few moments later.
เอาไปเอาไปขายไหนอ่ะ
ไข่ล็อกไข่เกะไข่ ไข่ล้าน ไขประตูสักที่หนึ่ง
ขายปริศนา ว่าถ้าเจ็บคอก็ยังขยันพูดเสียงสูง เก๊ไหนอ่ะ เนี่ย
เกตสักเกตหนึ่ง
กูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าอี้เก้าอี้เนี่ยมีมีบางอย่างแน่
อ้าวนี่ไงไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยชิวแมปสว่าง วอล์กวอล์ก อุ้ยอุ้ยตกใจท่อไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ตัวอะไร
กูว่าเดินอยู่นี่ <laughs>
อุ้ย คุณเบลไขกุญแจ
ไงกุญแจ เอ้ยเหี้ยตัวตลกตุ๊กตาตัวตลก
ปิดประตูได้ไหมรู้สึกไม่ปลอดภัย ซ้ายขวาครับ
โอ้โห unlock the library
คนลุก
เป็นไรปวดขี้เอ้าไอ้นั่นหายไปตุ๊กตาลองไอ้หุ่นรองเสื้อ
วาย
ยังไม่มีอะไร
น่ากลัวเมลน่ากลัว
เดินไป เดินไปยังยังไม่มีอะไร
อุ๊ย
อย่าแย่งกันเปิด <laughs> อย่าแย่งกันเปิดอย่าแย่งกันเปิด
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ กุญแจกุญแจ
ไหนไหน
พื้นพื้น
โอเคกุญแจ
ไปพิธีกรนำ
library อ่ะ บอกแต่กล้องนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี่หัวไปเฮ้ยเนี่ยมันเกาะได้ไป
แม่งกูนำทุกคลิป
เกาะ
จะดับมันจะเหี้ยนักหนา
ฝั่งนี้เอาด้วยปะเนี่ย แอะแห่ตุงแช่ปูมอ๋อยางฮึบ
ต้องไปดิ
บะคูมอ๋อยาง
โอ้ยอย่าดันอย่าดันตัวอย่าดันดิไอ้เหี้ย
เข้ามาแล้ว ฟีวิดฟีวิดฟีวิด โอเคครับ ในกล่องนี้มีอะไร ไม่มีห้องเปล่า
กูว่า ยายกูต้องหลุดมาจากโรงพยาบาลที่กอตแทมแน่ๆ
อย่าวิ่งตามนะอย่าวิ่งตามนะหุ่น ตีนะ
อย่างน้อยเกมนี้โอ้ยเป็ด
เฮ้ย เป็ดขาวกับเป็ดเหลือง ใช่ครับคลิปติดเหลืองฮะ
ตูดเป็ด ตูดเป็ดย่าง ข้างบนมีอะไร
โอ้โหท่าขึ้นบันได
โอ้ยเหี้ยทางโคตรมืด
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ทางสั้นเร็ว ถึงแม้จะมีรูปยิ้ม ยิ้มอย่างจริงใจอยู่ก็ตาม โอเคแปลว่าเหลือทางเดียวละ
Let's go
Let's go หาอะไรอีก
มืดจังเลย
อุ๊ยรัน
อุ้ย
อุ๊ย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 
ไอ้เหี้ย
อะไรวะยาย
เดี๋ยวกูเคก
กลัวไม่ใช่แกนมาแล้วอันนี้แม่งยายสปีดแล้ว
ไอ้สัส
<laughs> แทะแทะตีน
ไอ้เหี้ยเอ้ย ห้องสมุดมีอะไรให้กูอ่านหนังสือเหรอ
อุ้ย อะไร
เสียงอะไรขยับอ่ะ
กูก็ไม่รู้
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 
อุ้ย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  What that What that What that
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไร
What that มันเป็นเขาวงกตเปล่า
เหมือน กูคิดไปเองหรือมีอะไรเดินผ่านหน้าจอ
ไม่ได้คิดไปเองมันเดินมันเดินอยู่เมื่อกี้กูก็เห็น ทุกคนในคลิปเป็นพยานได้
<laughs> Safe zone safe zone safe zone
เราต้องทำอะไรอ่ะอุ้ยหัวทะลุ
กูต้องเดินออกหาทางออกแหละ เฮ้ยไหวปะเนี่ย
เราต้องทำอะไรเมลลงมาข้างล่างเร็ว อุ้ยนี่เมลประตูอยู่นี่
ไป go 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 go
ผม มันหลอกเราเฉยๆโอ้ของหลอกเด็ก กระจอกอุ้ย
เหี้ยแมงมุม
แมงมุมอะไรวะหน้าตาอย่างกับมด Be careful for the spider
Be careful for spider
เอาไปสรุปเมื่อกี้แมงมุมแล้วทำไมมันไม่ขึ้นเตือนมาก่อนวะ
แมงมุม
หรือมันจะมีตัวใหญ่กว่านี้นี่เลยถ้าเจอแมงมุมต้องให้เมลนำใช่ไหมครับคุณเมล
อยากตาย
<laughs>
เหี้ย
อุ้ยเตะบอลเตะบอลเอ๊ะ
กะโหลกเป็ดกะโหลกเป็ด ถ้ากูตายกะโหลกจะเป็นเป็ดไหม
ใช่ อุ้ยเมล
Listen
มีกล่อง
กูไม่ฟัง ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
เมล
โอเค
เมล
<laughs> โอเค
เมื่อกี้มันเคาะจากทางขวาเมื่อกี้มันเคาะจากทางขวา
ซ้ายขวาหน้าหลัง โอเคมาทางซ้ายโล่ง
ขอให้เราตามเสียงป่ะไปเขาวงกตอะไรอย่างงี้ให้ตามเสียง
โอ้เปิดทุกห้องเลยเหรอ เปิดทุกห้องเลยเหรอ
ฮึบ
ไอ้ชุบปุ๊บปุ๊บไม่มีของป้าย ห้องนี้ชุบชุบปุ๊บกูตายกูโดนแดกโอเคยัง
ฟุบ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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ชิวชิวไหวชิวไหวชิวไหวชิว เฮ้ย
เอ้ยกูอยู่นี่
<laughs> ไหวชิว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  ไม่เห็นมีเลยเลย
โอ้ยแมงมุมแดกกูแมงมุมแดกกู
อุ้ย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 เมลเมล โดนต่อตีนไอ้เหี้ย
เหี้ยแมงมุมส้นตีน ไอสัตว์ ไม้วอลเลต
<laughs>
แอะแห่อย่าเออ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 เอายัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไงได้เวลาแล้วคุณยาย
วอบา
เกมอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย
อาจจะไม่ใช่ดาบไม้หรือหวาย นี่ก็วันอังคารเข้าให้แล้วครับ เอ้ย อะไรปิดไฟ
ทางนี้ครับคุณเมล
Break the
เบรก
barrier
เดี๋ยวอ๋อนู่นที่กั้นไม้ และนี่คืออะไรใครความโตวะ
ความบาด
เออเออ
เล่น เล่นหมากรุกแพ้ก็เงี้ย
ตีอีกตีอีกตีไม่ได้เหรออ๋อหมดแล้ว
หมดหมดแล้ว
ซามินามินามเอเอวากาวากาเอเอ
ยัง ยังจะร้องเพลงอีก คอยไม่ดี โอเคครับผม see you again next week เจอกันนะครับผม เดี๋ยวปิดคลิปเพียงเท่านี้
ซามินามินามเอเอวากาวากาเอเอ
เอาไอ้เหี้ยบอกมีขี้ป๊อตเดินไปดิ
ได้ Welcome to Africa ชิวไหวชิว ไหวชิวไหวชิวไหวชิว
โอเคครับ ไหนยายยังไม่เห็นยายกูเลย
อย่าเห็นเลย
<laughs>
กวนตีนกูแล้วกวนตี้นกูแล้วทำให้กูรู้สึกปลอดภัยเนี่ยห้องนี้เจอแน่ยังไงก็เจอ
โอ ให้มัน ตัด คัดเอาไปมาอะไรมันเหมือน อ๋อ นี่ไง คัดเอา โอ้ ชิต
แค่ของหล่นเมลแค่ของหล่นใจเย็นๆแค่ของหล่นเมลแค่ของหล่น
ไอ้เหี้ย ลงไปเดินไปดิ เหี้ยมีโซ่ด้วย ล่ามยายกูเหรอ
เดินล็อกขอบห้อง ต้องทำแต่ต้องเปิดประตูเดียว
อ่าใช่แหละ ตู้อยู่ไหนวะ
ประตูบานนี้เปิดได้เมล
นี่ นี่อะไรขี้ ไหนบ้านไหน
บานนี้
เดินไปดิ
มีกระดาษแปะอยู่ทุกครั้งที่มีกระดาษจะมีเฮียอะไรสักอย่างโผล่มา
เอ้ย แมงมุม แมงมุม ไม้วอลเลต
อโนคี และตู้ไฟที่ทำหาอะไรได้ เออ
โอ้ Here we go again ตึง
อาชีส
sound dot เอ็ม พี สาม มึงเลิกแปะภาพไอ้เหี้ยนี่ระหว่างทางได้แล้ว Dead Street เอ๊ะ Street ไอ้เหี้ยถนน ถนน Dead
มีสิ่งมีสิ่งกีดขวางมึงให้กูวิ่งเลย คิดไปเองแหละ
คิดไปเอง
<laughs> คิดไปเองละ
เออ What shit
หรือ
ไอ้เหี้ยกล้องวงจรปิด
หรือปะ หรือกูปากเสียวะ
กล้องวงจรปิด
ใช่กูปิดตาละ
ฮะ
กูปิดตาละไม่เอากลัวกูอยู่หอคนเดียวไม่เอาไม่เอา
มาร่วมทุกข์ร่วมสุข
ไม่เอาไม่เอา
นี่ไงยาย
อ๋ออย่าพุ่งเข้ามานะกูตีนะ นี่ไง
ยายอยู่ห้องไหนวะ
แล้วมันให้เราวิ่งจริงด้วยไงเมล
วิ่งแล้วเหรอ ยัง
ยายอยู่ห้องเริ่มละ
โอ้ยอย่าแดก้กู
โอ
ไม้
มาเมลขวานไอ้เหี้ยเก็บไม่ได้ ดับฝันเลยจะสับหัวยายท่านหน่อย
ว้า
ย่ายาย
Sleep โอเคกูนอนแล้วคนละเตียงเลย
แต่มีสามเตียงนะเมล
เอ้าเดินไปได้ไปเลยอ่ะ
จะตายแล้วเมลเลือดเป็นแดงแล้วน่ะ
เออที่กูโดนกูโดนไม้แท้ตลอดทางเลยแม่งกินกูเป็นขนมขบเคี้ยวเลยใช่ไหม
ขวาก็ขวา เว้ย ประตู เปิดประตูหัวใจอ่ะ
นี่อาคี
แอะเอายัง
ไหน
ว้า
ขากลับนี่แหละกูว่า
ตุ้มเอายังยัง
เป็ดก็รักเป็นไหมพี่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เว้ยก้อนหินนี่มันจะเอาของมาวางแน่ๆเลยอย่าบอกนะว่ากะโหลกเมื่อกี้อุ้ยมีกล้องด้วย What the เมื่อกี้มันเห็นอะไรแสงๆ
เสิร์ชรูม
ปิดประตูก่อน
ดูพวกฉัน
ปิดประตูก่อนดู
ไอ้เหี้ยถ้ามันไอ้เหี้ยถ้ามันให้หนีแล้วทำไงเลยทีนี้
รู้สึกปลอดภัย
มันไม่โผล่มาทะลุห้องหรอก bro bro
อย่าป๊อต
โอเค main key main เมรุไอ้เหี้ยใครเขาคอมเพรสเซอร์มาวางในห้องวะคือมึงอบอบลมร้อนเหรอ
ห้องซาวน่าก็อย่างนี้
ไอ้เหี้ย
โอ้ชิวๆวะไม่เห็นน่ากลัวเลยโอ้ไม่เห็นน่ากลัวเลย
กูว่าดีที่มันไม่มีเกจวิ่งให้เรา
ไม่เห็นน่ากลัวเลยโอ้
เกมไหนกดวิ่งไม่ได้แปลว่ามันไม่ให้วิ่งแปลว่ามันไม่มีอะไรไล่ตามแน่
เชียนั่งเล่นเกมแล้วก็หันหลังไปมองฮะฮะ
ๆคุณเจรอโอ
อีกแล้วเหรอห้องมันอีกแล้วเหรอ
มันมีตัวเหี้ยอะไรโผล่มาแน่ๆจุ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบหลบหลีกแทรกซ้อนทะลุกล่องไม่ได้แต่ตัวติดไอ้เหี้ยยาเลย
เดี๋ยว
bro ไปไหน
ออกมาดิ
เข้าได้เหรอตูดตูดใหญ่ตูดเป็ดตูดใหญ่มันติด
Big ass
เอ้ยอย่าแย่งกันเปิด
โอ้โหโอ้โห
ห้องอะ เหี้ยอะไรอะ ไอสัตว์นึงกับโรงพยาบาลไอ้เหี้ย What the fuck กูเพิ่งเห็นเมื่อกี้มีตัวอะไรยืนอยู่
ไหนกูไม่เห็น
ดำๆเมื่อกี้ตัวกูชนมาแล้วมันหายไปแล้วกูเพิ่งเห็นตอนระยะเมตรหนึ่งอะ
อ๋อเนี่ยกูเห็นแล้วเหมือนกันข้างหน้าเมื่อกี้
เสียงเหี้ยอะไรมันดังวืดวืดวืดเหรอ
เสียงผีไอ้ไอ้ตัวดำๆเมื่อกี้
ว้าบเหรอ
ถ้ามันโผล่มามันจะมีเสียงดัง
ดังโอ้ย
ใช่ คุ้มยังยังยัง
ยัง เกม Walking Simulator นะฮะ ยายผมกลับมาแล้ว
สามคุกกี้เพจเดอะเทเบิล
เดี๋ยวต้องวางไว้ตรงไหนวะ
นี่อะห้องตรงกลางข้างหน้า ห้องเนี้ยห้องนี้แหละ
ก็ไปหา Cookie and Cream
คุกกี้คุกกี้
อ๋อ นี่ไง put push on อะไรวะน่ะ ขนมปี๊บ หรือน้ำมัน
ถังสีหรือเปล่า
ช่างมันเถอะ ไป Cookie and Cream ทำไมกูกลายเป็นดำอีกแล้ววะ เอ้ย กาแฟ
ก็มึงเดินนำ
เอ้ยแท็ก เอ้ย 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 ไม่ ไม่ต้องไปไหนแล้ว เดี๋ยวแทงนุกนี่แหละ
ไหนไม้อะ
นั่นไง แปะอยู่กำแพง
ไหนวะ
ไม้พู
อ๋อ
ไง กินกาแฟแทงนุก โอ้ โคตรชิล พูดแล้วอยากเลย อุ๊ย เออ ไมวอลเลต
อุ๊ฟ <laughs> เกิดไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย รีไวท์ เสียตังค์ กูยอม
ถามจริง
สิบบัก
ถามจริง
เออ กูมาเกิดละ เออ สิบบัก
ถามจริง
ไอ้เหี้ย เออ ดี กูมีห้าสิบบัก ไอ้สัส
กูถามจริงเกมเกินไหนเนี่ย
กูมี เกิดหลังมึงอ่ะ มึงเห็นไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยตกใจกว่าผีอีก
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ กู กูต้องลงทุนหน่อยเนี่ย
แต่ถ้าตากล้องตายคลิปนี้จบนะฮะรู้กัน
ไอ้สัส คุกกี้ number two
ตากล้องมีอยู่หนึ่งบัก
แต่เขามีหนึ่งบาท โอ้ย ยังไง
และหนึ่งบักจริงๆด้วยไม่ได้พูดเล่น
ไปเก็บให้ครบแล้วค่อยไปวางทีเดียวไหม
เนี่ย ใช่เป็ดเป็ดมีสี่ชีวิตนะฮะตากล้องมีชีวิตเดียว
โอ้ย สุดท้ายก็นำเหมือนเดิม โอ้ย เสียงเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยนี่สะบัดสะบัดได้อย่างเร็วเลย
<laughs> เสียงเหี้ยอะไร ไม่ใช่ อยากรู้มันเสียงอะไร
<laughs> มันลอยผ่านหน้าไปไงเมื่อกี้
<laughs> เอ้า รีเฟกวัยรุ่น โอ้ย ไอ้เหี้ย ไมวอลเลส
ใช้คุ้มจริงๆเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกูจับแม่งเสียบไม้ปิ้งเลย ชิบหาย แดกกูจังเลย เป็นกูเป็นสไปเดอร์เวิร์สได้ยังนี่
กินสดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กัดตูดกัดคอ
มือไอ้สัตว์กูนำแม่งขนาดนี้ กูเดินชนหน้าผีเลย
คุกกี้อะครบยัง
ครบแล้วตัวกูอัดเต็มไปด้วยสามอันกูแดกเองคนเดียวแล้วยายไม่ต้องแดกแล้ว
เนี่ยก็มีหกชิ้นแล้วกูก็มีสามชิ้น
แบ่งกันไปไม่ต้องไปไหนแล้วนั่งกินคุกกี้นี่แหละ
เออ
วางวางเลย วาง
ต้องถือด้วยเหรอ
วาง ถือสิวาง ว้าว go ไอ้เหี้ยเกมเปิดโอ้
ไม่ตูด
shit โอเคนะครับผมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะ
มาผ่านนะครับทุกคน
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เกมเปิดประตู
ก็แค่
simulator
ก็แค่เปลี่ยนเป็นแสงสีแดง ก็แค่เป็นห้องยาวๆ
ห้อง โอ้ escape the back room bro
The fuck
listen your surrounding
ขวา
ไอ้วินต้องฟังเสียง
เออ
เสียงอะไรวะมันกึก
เสียงตีนเป็ดมั้ยวะ
ไม่เสียงตีมึงดังกว่ากูอีก
กูไม่ได้ยินเสียงตีนตัวเองวะโทษที
อุ้ย shit here we go again bro
เมล เมล เมล
กูเห็นแล้ว
เมล เมล
กูเห็นแล้ว
เมล
กูเห็นแล้ว
เมล เมล เมล
ไอ้วินมันเร็วมาก
เมล เมล
มันเร็วมาก ไอ้เหี้ย เย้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  เอามาดิสัตว์
ปิดไอ้เหี้ยจะเปิดทำหาอะไร
แม่งเสียงอย่างดังไอ้ชิบหาย
เนี่ยขวานก็มีทำไมไม่ให้ขวานอ๋ออยู่กับศพ
เดี๋ยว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 เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยเมื่อกูหยิบอาวุธ อันนี้ห้องเดิมนี่หว่า
วะจำไม่ได้
เดี๋ยวกูเคก ยาย อุ้ยชิตไอ้เหี้ยยายไอ้สัตว์
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
แม่งเล่นกู
บอกจะเคกเออยายเคกก่อนเลย
แม่งโดนโดนยายเคาน์เตอร์
อุ้ยตอนนั้นทางออกเหรอ
น่าใช่นะมึงดูมันเตือนนะโว วอลลิ่งเนี่ย
เฮ้ย เชียร์ซอแมน โปจิตะ นี่ไงโปจิเป็ด
โปจิเป็ดโอ้ต้องการกุญแจ ประตูหน้าใช่ไหมต้องการกุญแจประตูหน้าใช่ไหม แต่ก็มึงนำมั่งดิเฮ้ยกูโดนทุกช็อตเลยเนี่ย
ได้เลย
Be quiet or they will hear you โอเค
มีคนอยู่ไหม
ทำไงอะมึงมึงมันมีกุญแจตรงนั้นใช่ปะ
ปืนไอ้เหี้ยกดย่อก็ไม่ได้ให้กูเสียงเบาไงวะอุ้ย
อุ้ยไอ้ยายไอ้ซ่ากูไม่ต้องย่อแล้วเดี๋ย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 ว
ผีมันหลบไม่ได้ไอ้เหี้ย
แม่งแล้วก็กูบีควายมึงตื่นอยู่แล้วก็ไม่บอกกูไอ้ห่า
เออ
หาย
มึงก็น่าจะรู้นะมันก็มันก็จ้ำใส่มึงหน้าประตูไปทีนึงแล้วนะ
โอ้ยกูโดนไม้วอลเลสอีกแล้ว
ใช้คุ้มจริงๆเลยครับคนคนนี้ให้หลบกับดักเหรอแล้วใครเขามาขยันขุดหลุมอย่างนี้วะแล้วมึงจะแปะบันไดทำไมวะถ้ามึงเป็นกับดักเนี่ยฮะกูถามจริง
มีหนามด้านใต้ไงโอ้ยมืดอีกแล้วท่านโอ้ยโอ้ยเอียวเออเออเออ
อุ้ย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 เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไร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 เสียงอะไร
รถรถเข็นมันเข็นมันจะฝั่งนู้นมันจะชนมึงอยู่แล้วเมื่อกี้อ่ะ
ใช่เหรอ
เออไอ้เหี้ย
แม่งทำไม <chuckles> ทำไมกูจะตายทุกช็อตเลยวะเปิดประตูไว้เหี้ยเดี๋ยวเผื่อมีเลิกหนีมึงจะปิดทำไม
ผิดไว้เมล เดี๋ยว เดี๋ยวมีคนตามมา
มันไม่มีมันมีแต่จะตามมาจากด้านหน้ามึงเชื่อกู
ตุ้มยาวยาวต้องเล่นตัวเองไว้ก่อนจะได้ตกใจน้อยลง
โอ้นี่ไงแม่งไซโคพาธ
เอาว่ะเอาว่ะย่าแม่งมีพลังว่ะ
เย้เย้ย่าแม่งมีพลังว่ะ
เย้เจ๊ ย่าแม่งเอาว่ะ
เฮ้ยกูโดนทุกช็อตกูโดนทุกอันยายเล่นกูคุ้มเลย
เย้เย้
อะไรคือ question mark
เย้เย้
อืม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 จะถอยถอยทำไมอะถอยทำไม
รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเมลอยากไปสวรรค์ไหมนายเห็นได้ไหมบันไดสวรรค์มีแสงส่องลงมาด้วย
ฮะ Tom and Jerry
ฮาเลลูยา
What the fuck
นี่ไงเมลทางสวรรค์เมลเห็นดวงตาสองคู่กับตัวขาวๆที่ยืนอยู่ตรงนั้นไหม
อย่าปิดได้ไหมมึงเปิดเออมึงควรปิดไหม
กูปิดจอได้ปะ
ไม่ได้ตากล้องมึงนำบ้างดีพิธีกรนี่กูบอกอุ้ย
ปิดตาละ
กูเดินออกไม่ได้
ตากล้องปิดตาละ
กูโดนย่ามันอบัตกรรมใส่เมื่อกี้นี้ something thing you daisy
อีกสักทีไป jump scare
Get better soon ไหนกูได้อะไรอ่ะกูมาหายาหรืออะไรยาไม่เห็นรักกูเลยกูโดนยาทุกช็อตเลยแม่ง
Life for tomorrow
มหาวลีไม่ใช่วะ chapter หนึ่ง
Chapter one complete
complete แม่งเล่นกูดุ้งหลายช็อตเลย
ฮ่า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 ไม่เห็นน่ากลัวเลย
เกมนี้ไว
ไม่เห็นน่ากลัวเลย ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ไม่เห็น น่ากลัวเลย
ชิวชิว
ครับ เล่นขนตูดขนตูดเป็ดลุกเลย
แต่ขนเป็ดมันตั้งอยู่แล้วนะ
ใช่เป็ดตั้งเลย
<laughs>
เออ
คลิปนี้นะฮะ ขอโทษนะครับ ถ้าเกิดอาจจะมีเสียงไอเข้าไปในบางช็อตนะฮะ จะพยายามตัดออกนะฮะ แต่บางช็อตที่แม่งไอตอนช็อตสำคัญสำคัญตัดไม่ได้นะฮะ เก็บไว้หูอาจจะระเบิดได้นะฮะ แต่ผมเบาเสียงให้
แต่กล้องใกล้ตายครับไปทำเขาไว้เยอะ
ฮะ
โดนเอาคืน
ผมว่าไม่ใช่แล้ว คุณยายเล่นผมละ
โอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมาต่อ chapter สองนะครับตอนตากล้องมันหายดีแล้ว
ครับครับ ขอสามไลค์ครับสามไลค์ไม่ครบไม่ทำครับขอสามไลค์เข้าใจไหมครับ
<laughs>
คุณเมล คุณเมล คุณวินสองไลค์นะฮะ อีกแค่หนึ่งไลค์เท่านั้นนะครับ คุณผู้ชม
อีกแค่หนึ่ง
เรื่องนี้ง่ายมากครับ
ใครก็ได้ครับ <chuckles> หนึ่งไลค์ครับ
ครับครับ ผมพูดจริงนะ ไม่ไม่ถึงผมไม่ทำนะ นี่บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
เจอกันใหม่ครับ See you again
วู้ฮู้
next เป็ด
กาบกาบ